สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวคุกกี้ตัวใหม่กัน คราวนี้จะเป็นคิวของคุกกี้รสโอลีฟอ่าน่ารักมากครับไปไปดูข้อมูลกัน ตัวนี้เป็นเกรด Epic สาย support ตำแหน่งก็จะเป็นแนวหลังนะครับ cool time skill สิบห้า วินาที ส่วนตัวผมมองว่าไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้าจนเกินไป skill ชื่อว่าค้างคาวโอลหม่าน ฝูงค้างคาวจะบินเข้ามาหลังจากที่พบว่าคุกกี้รสโอลิฟผู้ลืมเครื่องมือสำรวจไว้กำลังกลับไปยังซากปรักหักพัง ฝูงค้างคาวที่ไม่ทันเห็นคุกกี้รสโอลิฟล้มลงขณะวิ่งหนี จะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูแนวหน้านะครับ โอ้ย combo กับฉลามได้หรือเปล่า ซึ่งฝูงค้างคาวจะมีธาตุที่แตกต่างกันไปตามสีของค้างคาว และจะมอบ debuff ให้แก่เหล่าศัตรู รวมถึงทำให้ stun ตามอัตราที่กำหนดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นความเสียหายนะ ถ้าเป็นความเสียหายค้างคาวสีดำหนึ่งครั้งอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ ความเสียหายค้างคาวฟ้าอยู่ที่ อ่า สี่ร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี บวกกับกระแสไฟฟ้าแรงสูง เฮ้ย อาจจะมีตัดโล่ด้วย เสียหาย ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ หนึ่ง วินาทีเป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ ซ้อนทับสูงสุด หนึ่ง อัน แล้วก็ความเสียหายค้างคาวแดง หนึ่ง อันอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี บวกเผาไหม้ด้วยนะครับ อ่า นี่เป็น skill ธาตุไฟนะ เสียหาย ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ หนึ่ง วินาที เป็นเวลา ห้า วินาที ซ้อนทับสูงสุด หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายทุกธาตุ เพิ่มความเสียหายทุกธาตุอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง วินาที ซ้อนทับสูงสุด หนึ่ง อัน มี stun สอง วินาที ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ มันสุ่ม stun นี่หว่า หูยคร่าวๆก็คือ เหมือนจะมี skill ธาตุไฟ แล้วก็สีอันเนี้ยเป็นสีน้ำตาล อาจจะเป็นธาตุดินนะครับ เออ น่าสนใจมาก งั้นเดี๋ยวเราก็ไปทดลองการใช้งานจริงดีกว่านะครับ ว่ามันจะ work ไหม ไป ลุยกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาลองดูการออก skill กัน ว่าจะมีฟังก์ชันในการทำงานอย่างไรนะครับ เพราะตัวเนี้ยมันบอกว่าจะมีค้างคาวออกมาหลายสีใช่ไหม ไปดูว่ามันเป็นการสุ่ม หรือเราเนี่ยต้องตั้งค่าที่ท็อปปิ้งนะครับ อันนี้เป็นสีแดง อ่ะ สีแดงเนี่ยเหมือนจะเป็น skill ของค้างคาวธาตุไฟหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ปึ๊บ อันนี้เป็นสีแดงเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อกี้ผมลองไปครั้งหนึ่งแล้ว มันจะมีสีฟ้าปรากฏมาด้วย เหมือนมันจะเป็นการสุ่มมากกว่าว่ะ อ่ะ ลองดูอีกทีนึง เป็นสีไหม อ่าเห็นไหมครั้งนี้เป็นสีฟ้านะครับ หรือว่ามันเป็นที่ครั้งที่สามอะไรยังไง อ่าลองนับไปด้วยกัน รอบการออก skill นะครับ ปุ๊บ ครั้งนี้เป็นสีดำ โอ้โห อาจจะเป็นการสุ่มและ เพราะว่าออกมาทุกสีนะครับ อ่าลองดูครั้งต่อไป การใช้งานจริงเนี่ยเราต้องมาลอง test ดูก่อน จะได้แบบเห็นหลายๆอย่างนะครับ สีฟ้า อ่า ดังนั้นน่าจะเป็นการสุ่มและ ถ้าเป็นสีดำนะครับ จะเป็น skill ธาตุดิน ซึ่งความเสียหายเนี่ยสูงมากทุกคน แปดร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นค้างคาวแดงก็เป็นธาตุไฟ ถ้าเป็นค้างคาวฟ้าก็เป็นเปอร์เซ็นต์ธรรมดาไม่มีธาตุนะครับ โอ้โห โคตรเอาเรื่อง เออ เป็นการสุ่มนะ เมื่อกี้เราก็ลืมดู damage เลย ไม่เป็นไร ถัดมาเป็นการลองกับ arena เลยละกันนะครับทุกคน อ่า เนื่องจากว่าผมใช้ทีมนี้อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวขอจับใส่แทนพาเฟ่ไปก่อน เหมือนตัวเนี้ยมันจะโจมตีแนวหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปเล่น arena เนี่ย น่าจะ combo กับฉลามได้ อ่ะ ลองเลย <laughs> ไป อันนี้เป็นแก๊งบาชีเค้กว่ะทุกคน บาชีเค้กโฮลี่ แล้วก็มัมมี่โป๊กเกอร์ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวปรับความเร็วเป็นหนึ่งแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ skill ออกใส่แนวหน้า นั่นไง แล้วก็ค้างคาวสีอะไรเมื่อกี้มองไม่เห็นเลย เอาตามตรงมัน มัน มัน มันอลังการงานสร้างมากครับ อ้าว ปึ๊บปึ๊บ ถ้าออกเป็นค้างคาวธาตุดินเนี่ยค้างคาวดำเนี่ย โอ้โห combo กับบาชีเค้กกับโกชีได้เลย เพราะว่ามันจะแรงสะใจ เฮ้ยทุกคนดู damage ดิ โอ้โห ดูเลือดเขาเหลือ ยังไม่ทันเข้าหนึ่งนาทีนะหายไปเยอะมากอะ่ะ <laughs> เฮ้ย เริ่มเห็นแววอ่ะ อืม ค้างคาวแตก เอ้ย ฉลามแตก ค้างคาว อ้าวไป ความเสียหายเท่าไหร่เอ่ย เป็นค้างคาวแดงนะครับ ค้างคาวแดงไปเมื่อกี้ โกชิต โกชิตเอาหน่อย จึ๊ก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 หิวขึ้นมา โอ้ย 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 แตก ไม่แน่เหมือนกัน อ่ะดูค้างคาวนะครับ ค้างคาวดินมา ธาตุดินมา สีดำ เอาแล้วครับ เพิ่มความเสียหาย ตึกจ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 ึก โอ้ย ลดเยอะเหมือนกันนี่หว่า แต่แบบมัน มันจะต้องมีการจัดเรียงลำดับ skill ใหม่ อันนี้เราแค่ลองมาก็ work นะทุกคน อื้อหือ ตัวเขาเองก็ถือว่ามีความอึดประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้เราตีกับคนที่โคตรตึงนะ top สามร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวดูปริมาณ damage กัน ดูดาวเขาดิ โอ้ย damage อาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะว่า skill มันออกแบบสุ่ม แต่มันถือว่าดึงเกมได้ดีนะครับ ฟื้นฟูไม่มี เพราะว่าตัวนี้ไม่มีการ heal นะครับ อ่า แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราไม่เห็นจากมันก็คือการ stun เนี่ย เพราะว่าจังหวะเกมมันแบบเยอะมากไง เดี๋ยวต้องสังเกตกันใหม่นะครับ <laughs> สังเกตกันใหม่นะทุกคนค่อยๆดู อ่า ดูซิ มันจะมีการ stun แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าจะ stun ติดหรือเปล่า หรือว่าจะไม่ได้อะไรเลย มันเป็นการสุ่ม อารมณ์จะคล้ายๆกับหมาป่าหรือเปล่าวะ ที่มี skill นะครับ อ่ะค้างคาว บินไปเป็นสีดำนะครับ โอ้โห แรงมาก ทำให้โกชิโคตรแรง แต่พอทีมฉลามเนี่ย พออ่ามีตัวฮิวตัวเดียวมันจะเล่นค่อนข้างยากครับ damage จะเยอะจริง แต่เราเองก็จะโดนหนัก <laughs> โอ้โห อ่ะค้างคาวไป จึ๊ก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 เป็นค้างคาวสีอะไรวะ ไม่รู้นะครับ แต่เมื่อกี้เหมือนจะโดน stun หรือเปล่า อ่าเขาเหมือนจะโดนไปแล้วกันนะครับ ปึ๊บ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  อืมก็ตัวน้องเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นแนวหลังแล้วก็สาย support ส่วนใหญ่มันก็จะมีความอ่าเลือดเยอะอยู่แล้วประมาณหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็ถ้าเก็บดาวสัก สี่ห้า ดาวเนี่ยแล้วก็ไปใส่ท็อปปิ้งอื่นผสม ไปใส่โจมตี ไปใส่ cool time ผสมผมว่าใช้งานได้ดีนะครับ หนึ่งดาว อันนี้ damage อยู่ที่ สี่แสนกว่าๆ อ่าแต่ว่ามัน combo กับฉลามได้ไง เป็นตัวที่แบบเล่นงานแนวหน้าเช่นเดียวกันนะครับ อ่า แล้วลองดูกับอีกสักทีมหนึ่ง อันนี้แม่งตึงแน่นอนทุกคน เอาไป โชเชม โพแลนเดีย <laughs> อ่านถูกหรือเปล่าวะ ขออนุญาตตีนะครับ อ่าเดี๋ยวดู เรายังไม่เห็นจังหวะ stun เลยอ่ะ เพราะว่าต้นเกมเนี่ยดูดีทุกคน เกมมันแบบเอาเรื่องมาก โอ้โห โอ้ แต่ว่าเลือดเขาไหลเป็นน้ำนะครับ เวลาเจอกับเราเนี่ย อ่าอีกทีหนึ่งรอดูฉลามก่อน ฉลามระบาดก่อน ปิดเกมได้ไหม เก็บคิมสันเขา คือการฮิวเราก็ต้องแรงด้วย ไม่งั้นฉลามแตก แตกไหมฉลาม โอ้ ฉลามแตกนะครับ แต่ว่าก็เก็บแนวหน้าเขาไปแล้วนะ เห็นไหมอู้ตามหลักเนี่ย จากข้อสังเกตของผมนะ คือเวลาเจอกับทีมที่เป็นตระกูลคิมสันน่ะ เราจะตีคิมสันแตกหลังหนึ่งนาที จากที่สังเกตมา แต่เนี่ยพอใส่เจ้านี้ไปด้วยกัน เฮ้ยมันแตกก่อนหนึ่งนาทีว่ะ เอาโอ้โห จึ๊ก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 เอ้ย ก็ได้อยู่แหละ อย่าพึ่ง <laughs> มันโกชิเจอกัน ของเรายังไม่ปล่อย skill ไอ้ลงใช่ไหมอ่ะ เราน่าจะชนะได้นะครับ ถ้าจังหวะไม่เกรียนไม่ อ่า ไม่นรกจริงๆเนอะโอ้ <laughs> ไม่ทันขาดคำ โอ้โดนแตกว่ะ อื้อหือ อ่ะแต่ผมว่าเล่นกับฉลามได้ดีนะครับ อาจจะต้องไปปรับตัวฮิลเพิ่ม แล้วก็อัปเกรดอะไรใหม่ก็ว่ากันไป อันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับ อ่า เดี๋ยวผมอยากจะ combo กับธาตุดิน เพราะว่ามันมันเหมือนจะไปกับธาตุดินได้ใช่ไหมขออนุญาตนะครับ จะเป็นบาร์ชีสเค้กแล้วก็มัมมี่ไปด้วยกัน อ่า ขออนุญาตนะ อันนี้ก็จะเป็นธีมของ patch ใหม่โดยเฉพาะเลย โอเค สมบัติก็เป็นสมบัติขวดทรายนะครับ ตอนนี้ rank ก็ถือว่า มันเพิ่งจะรีมา ก็จะเจอแบบคู่แข่งที่หลากหลายหน่อย แต่ไม่เป็นไร ยังพอแบบ test ได้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ คือเราต้องลุ้นว่าค้างคาวเนี่ยมันจะเป็นสีอะไร โอ้ย เป็นสีอะไร ครั้งนี้เป็นธาตุน้ำนะค้างคาวธาตุน้ำ เนี่ย พอไม่มีเจ้าคริมสันมาคอยแบบแบกทีมก็จะโดน damage หนักประมาณหนึ่งนะ เพราะว่ามันไม่มีตัวซับ damage ไง ไอบาชิเค้กกับมัมมี่มันไป support ตัว damage ตัวอื่น ซึ่งมันมันไม่ได้สนใจเจ้าโอลิฟเรานะครับ มันก็จะมองเร็วหน่อย <laughs> ไปอย่างไว อ่ะพลิกเกมได้ไหม อ่ะพลิกเกมได้ไหมครับ ไม่น่าจะได้แล้ว ชึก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 มัมมี่โปโก โอ้โห แตก อ่ะ กดออกเลย รอบนี้ไม่ทันได้ออก skill ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะผมมองว่าอาจจะต้องมีการเอาแนวหน้าออกตัวหนึ่งเนอะใส่เป็นตัวแท้งตัวอื่นช่วยมันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะเอาป้าโฮลี่ไปแทนนี้เลยแล้วก็มีมัมมี่ ไปครับ อันนี้จะเป็นแก๊งมัมมี่แล้วก็วาชีเค้กธาตุดินของเราก็จะเป็นอ่าตีมนักสำรวจแต่ว่าตัวแท้งคนละตัวกันแค่นั้นนะครับปึ๊บปึ๊บ ค้างคาวรอบนี้เป็นสีดำนะครับทุกคนโอ้โหพอเป็นสีดำเนี่ยทุกคนเห็นไหมเลือดเขาไหลแบบโอ้โหกระฉูดเลยอะ่ะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันสูงรู้สึกจะแปดร้อยกว่าได้นะครับเห็นไหม ความเสียหายธาตุดินอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่รู้ว่าฟังก์ชันเนี่ยมันอ่ามันมันมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าที่ทำให้ออกธาตุดินอย่างเดียวถ้าทำได้นะครับทุกคนมันจะกลายเป็นว่าอ่าเราเซตให้ออกธาตุดินแล้วมันจะแรงสะใจอือหืออื้อหือเบียดกระเด็นเบียดกระเด็นอ่ะแล้วโอลิฟแตกไปแล้วนะครับ อีกอย่างคือมันคิดเปอร์เซ็นต์เหมือนจะคิดตามค่าของพลังโจมตีด้วยดังนั้นเนี่ยตัวนี้น่าจะใส่โจมตีได้นะครับแต่ดาวต้องเยอะหน่อยเออ ลองไหมลองเป็นท็อปปิ้งโจมตีดูแต่เราไม่รู้ว่ามันจะยืนไหวหรือเปล่า โอ้แต่ แอบแบบทำให้ทีมเราเนี่ยแรงขึ้นมากนะครับ อือหือเจาะแนวหน้าอย่างเพลิดเพลิน damage รอบนี้อาจจะน้อยหน่อยเพราะมันตายเร็วนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะลองเป็นท็อปปิ้งโจมตีให้ละกันเออโดยรวมมันก็น่าสนใจไปกับธาตุดินก็ได้แล้วก็ธาตุไฟได้นะครับธาตุไฟเนี่ยเหมือนจะมีการ combo กับมังกรใช่ไหมแล้วก็มี debuff ธาตุไฟติดใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับแต่ skill stun เอาตามตรงมันมีแหละแต่ผมมองไม่เห็นว่าจังหวะบวกกันเนี่ยมันเยอะมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะลองเป็นท็อปโจมตีให้ว่ามันจะแรงขนาดไหน ปึ้งปึ้งแล้วก็ใส่เป็นอันนี้นะครับ ไอทีมหนึ่งเดี๋ยวเราจะลองเป็นทีมธาตุไฟด้วยเพราะไหนๆมันก็มีมาแล้ว อ่าฟิลเจลลี่ฟิชอันนี้แม่งล็อก skill เราตั้งแต่ต้นเกมว่ะ นั้น จริงๆต้องใช้บาชีเค้กนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่า หาคู่แข่งยากด้วยตอนเนี้ย <laughs> เออแรงลีมา เจอฉลาม เอาสิ ฉลามเนี่ยถ้าเรา damage แรงนะครับ ฉลามจะตายทันทีเลย เออ มันจะมีจุดบอดอยู่นิดหนึ่ง อ่ะลองดูซิว่าจะได้อย่างที่คิดหรือเปล่า ปึ๊บ โอลิฟ แรงไหม ดูปริมาณเลือดเขา โอ้สีดำทำไมมันไม่เข้าเลยวะ <laughs> เอ้ย เอ้ย โอ้ย โอลิฟแตก ดาวน้อยไป อ่ะดังนั้นนะครับ ผมมองว่าถ้า ถ้าจะเล่นท็อปปิ้งอื่น หรือจะเป็นสายโจมตีอะไรพวกนี้ มัน มันต้องแบบ ไอ้นี่เยอะกว่านี้หน่อย ดาวเยอะกว่านี้หน่อย เฮ้ย อันนี้เราเปลี่ยนท็อปปิ้งยัง อ่ะ กดออก เราเปลี่ยนท็อปปิ้งยังวะ หรือว่าเราใส่ความเสียหายอยู่แล้วเจอฉลามเล่นล็อตเดียวแตกเลย อ่ะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ เราเปลี่ยนท็อปปิ้งไปยัง อ๋อ เปลี่ยนไปแล้ว เห็นไหมว่าถ้าใส่โจมตีเนี่ยโคตรบาง เปราะบางเหลือเกิน อ่า อีกสักตาหนึ่ง เดี๋ยวจะไปลองดูกับทีมธาตุดินให้ เอ้ย ธาตุไฟให้นะครับ อันนี้เป็น Black Pearl เออ ไม่ได้ใส่ Black Pearl อุ้ย skin ใหม่เขาได้แล้วนะครับ เป็น skin ของโกชีใช่ไหม เท่มาก เป็นโกชีสีดำ ปึ๊บ เป็น Black Sheet เลย <laughs> โอ้ เข้าไหม ใส่โจมตีเนี่ยก็เหมือนจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงต้นเกมอ่ะมันเป็นช่วงที่อ่าเราเซตจังหวะท็อปปิ้ง เซตลูกเกมกันอยู่นะครับ ทำให้บวกกันหนักหน่อย อาจจะไม่ค่อยเห็นผลมาก ดังนั้นไปเน้นอึดเนี่ยน่าจะดีอยู่แล้ว หรือไม่ก็ต้องรอดาวเยอะกว่านี้นะครับ อื้อหือ อื้อหือ เจ็บหนักเลย มัมมี่โปโกะ เอาหน่อย จึ๊ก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  อุ้ย พลิกเกมไหม พลิกเกมไหม โกชิต โกชิตพลิกเกมไหม โอ้ ไม่มีพลิกเกมแล้วครับ <laughs> อ่ะแตกนะ ยอมยอม อ่ะเดี๋ยวอีกทีมที่อยากจะลองอย่างที่บอกธาตุไฟ ไปลองกันเดี๋ยวจะกลับไปใส่เป็นท็อปปิ้งและความเสียหายแล้วนะครับ ท็อปปิ้งโจมตีมันมันน่าจะได้นะ จาก skill เขาบอกว่าคิดตามเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี แต่ทีเนี้ยมันค่อนข้างจะยังไงอะมันบางอะเออ ต้องใส่ลดความเสียหายเพิ่มไป ธาตุไฟ โอ้โห ท็อปปิ้งไม่มีด้วย <laughs> แต่ท็อปปิ้งไปไหนหมด เดี๋ยวยืม เดี๋ยวยืมมัดแลนก่อนละกันนะครับ ยืมหน่อยลูก มัดแลนลูกรักของผมนะครับ อ่า ยืมมา ธาตุไฟก็น่าจะพอได้แหละ เอาจะถอดตัวไหนกวียามันเนาะ อ่า เอามาเลย แล้วก็นี่นะครับ ใส่ไปก่อนนะ ออฟลองเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็จะเป็นมังกรสายนี้ ป้าสายอึด โอเค ตัวนี้ก็อึดด้วย จริงๆอะมันจะมีพวก อ่า อะไรอะแคปไซซีหนึ่งตัวนะครับ ที่น่าจะ combo ไปด้วยกันได้ เพราะว่าเป็น debuff ธาตุไฟ แต่อย่างที่บอกรูปแบบ skill เนี่ยเขาไม่ได้ระบุว่าไม่ต้องเซตท็อปปิ้งประมาณนี้นะ มันถึงจะออก skill เป็นธาตุนี้โดยเฉพาะ ก็รอดูกันต่อไปว่าเป็นแบบสุ่มหรือเป็นแบบ อ่า ล็อกได้ เป็นไงค้างคาวฟ้านะครับ โอ้ skill ไม่ติด ต้องค้างคาวแดงสิ อือหือ อือหืออุ้ยแต่ว่าแรงมาก เออ รู้เลยว่าแรงนะทุกคน อ่ะ อีกทีนึงอีกทีนึงพ่นปิดเกมปิดเกมไหมโกชิตอู้หู ปิดเกมเฉย เฮ้ย หรือว่ามังกรจะ comeback วะทุกคน อย่านะ อย่าบอกว่ามังกรจะ comeback นะครับ อ้าว ป้าดัน จึ๊ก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 โกชิตปิดเกม เฮ้ย เข้ามือเฉยเลยว่ะ แต่ตัวมันบางไปหน่อยอุ้ยลองดู damage แปดหมื่นเก้า <laughs> คนนี้เขาก็โหดเหมือนกันนะ เออทำไมเขาแตกง่ายจัง ไอ้สักตาไอ้สักตา อันนี้ดาวแน่นไปหน่อย หาคู่แข่งได้แบบสมน้ำสมเนื้อได้ลองทีมนะครับ อันนี้จะลองกับทีมสองฮิว คัตอะไรอะเยโเน่เหรอ รูปแบบ skill มันน่าสนใจ แต่มันมันต้อง set topping ใหม่นะครับ อ่ะเปิดเกมไปโกชิตเนี่ย ออก skill ช้าก็อาจจะโดนในช่วงต้นเกมบ้างค้างคาวฟ้าว่ะ มี stun นะเมื่อกี้เห็นแล้ว แว็บเมื่อกี้มี stun นะครับ นั่นไง มันขึ้นคำว่า stun ขึ้นมา อ่าดูดูจังหวะออก skill นะครับ เป็นค้างคาวสีอะไรค้างคาวดำโอ๊ยพอเป็นค้างคาวดำเนี่ย combo กับโกชีใช่ไหมค้างคาวแดง combo กับมังกร เอ้ย เป็นไปได้อยู่อ่ะ <laughs> เอออ้าวจึ๊ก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 อือหือโกชิตเอาแล้วโกชิตโอ้แต่ว่าโกชิตเขาเท่จังวะเป็น skin ใหม่เหรอ ไม่ เฮ้ยมันใช้ลงไปแล้ว อย่าเพิ่ง โอ้ขอแบบจังหวะได้นะ อย่าอย่าจังหวะเกียนโอ้โหจังหวะเกียนอีกแล้วโอ้โห เอ้ยเสียดายอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ผมมองว่าตัวนี้มีความน่าสนใจมาก เพราะว่ารูปแบบ skill เขา combo ได้หลากหลายนะ combo กับมังกรก็ได้ combo กับแคปไซซินก็ได้นะครับ แล้วก็ อาจจะมีธาตุดินแล้วก็สีอื่นก็คือทุกธาตุใช่ไหมเนี่ยเพิ่มความสามารถทุกธาตุด้วยอ่ะเดี๋ยวรอดูสักพักนะครับ ถ้า top เซิร์ฟใช้เนี่ยทุกคนเตรียมตัวได้เลย อันนี้เราแค่มาลองยังแบบน่าสนใจขนาดนี้ถ้าฮิตเนี่ยเตรียมตัว เออ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ